ไปจับปลา
จับมาเฮ็ดหยังลูก ชมพู่จับปลามาเฮ็ดหยังลูก ไปไสลูก ไปไหนคะ ไปเบิ่งช้าง ทำไมชมพู่ใส่ชุดนักเรียนคะ ทำไมใส่ชุดนักเรียน ทำไมล่ะ จะไปโรงเรียนเหรอคะ ไปโรงเรียน ไปหาใคร ชมพู่จะไปโรงเรียนไปหาใครล่ะ หาครูอะไรคะ หาครู ครูชื่ออะไร ไหน ไหน อยู่ไหนน่ะ ฮะ ไหน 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 ช้างอยู่ไหน ช้างลูก ไปไหว้พระก่อนเร็ว ไหว้พระหนู ไปไหว้พระหนู ไปกราบพระก่อน ไปกราบพระก่อน กราบพระ กราบพระก่อน กราบพระยังไง หืม